อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอไข่ห้าเป็นเบี้ยปีกอินทรี อาจารย์สิงห์ร้ายกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดเข้ามากิน อาจารย์สิงห์ร้ายปูเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยที่ชอชิงสี่ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยที่จอห้ากินทำลายเบี้ยสูงครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเม็ดนะครับเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมครับ อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาที่ขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยกอสี่ขึ้นมาไล่โคน อาจารย์สิงห์ร้ายถอยโคนมาที่คอสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอไข่สี่บุกเลยครับ อาจารย์สิงห์ร้ายตัดสินใจใช้เบี้ยคอสามขึ้นไปกินไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดแลกเบี้ย อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมาผูกเบี้ยริมครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาขอไข่หก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาอยู่นี่ อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนลงมาที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่ห้า อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนมาที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดแลกเบี้ย อาจารย์สิงห์ร้ายกินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาไล่เรือ อาจารย์สิงห์ร้ายหลบเรือลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมาที่ขอไข่หนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่คอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาแลก อาจารย์สิงห์ร้ายไม่แลกด้วยครับนำโคนไปที่ชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่คอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายถอยเม็ดลงมางอสี่ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปแลก อาจารย์สิงห์ร้ายไม่แลกด้วยครับถอยโคนมาชอชิงสี่อาจารย์นกกระจิบลอยเบี้ยริม จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นไปบุกครับที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเบี้ยที่ชอช้างสามหงาย อาจารย์สิงห์ร้ายใช้โคนกินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำขุนขึ้นมางอหก อาจารย์สิงห์ร้ายใช้โคนกินม้ารุก อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยไปกิน จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาผูก อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนไปแลกกับเบี้ยครับเส้นโคนเพื่อเข้าทำนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจดึงเบี้ยหงายกลับมาฉอชิงสี่ อาจารย์สิงห์ร้ายถอยเม็ดมาไล่โคนเส้นเม็ดด้วยนะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินเม็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำโคนกินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ขุนขึ้นมากิน และจังหวะนี้เองนะครับที่อาจารย์สิงห์ร้ายมีแต้มหมากห้าทีรุกจนนะครับผม ซึ่งครูพงษ์จะเดินห้าทีรุกจนให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนึ่งนะครับนำเรือไปรุกขุนหลบ สองม้ารุกตานี้ครับ สามม้ารุกตานี้ครับ ต้องลงไปตานี้นะครับ สี่เรือรุกตานี้ครับ บังคับเรือปิด เรือขึ้นไปกินรุกจนครับผมเป็นทีที่ห้า แต่ทว่าในเกมจริงนะครับอาจารย์สิงห์ร้ายท่านเหลือเวลาค่อนข้างน้อยนะครับทำให้ไม่ได้เดินแต้มนี้นะครับ มาดูเกมจริงกันต่อนะครับผม โดยในเกมจริงนะครับอาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือไปรุกอาจารย์นกกระจิบหลบขุน อาจารย์สิงห์ร้ายนำม้าไปรุกตานี้ครับผมไม่ได้รุกที่ตาคอสี่นะครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่งองูเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายถอยม้ามากินโคน อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาช่วยป้องกันครับ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่คอแปด จังหวะนี้อาจารย์สิงห์ร้ายเหลือเวลาน้อยนะครับจึงตัดสินใจเพื่อ สรุปหมากให้เสมอกันนะครับผม นำม้าไปกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือลำล่างไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้า อาจารย์สิงห์ร้ายแลกเรือนะครับรุก บังคับกินนะครับ อาจารย์สิงห์ร้ายกินรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา มาดูว่า อาจารย์นกกระจิบจะช่วยเบี้ยหงายตัวนี้ได้หรือไม่ถ้าช่วยได้เกมจะกลับมาชนะนะครับ ในช่วงปลายกระดาน อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายไปไล่เรือ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือจับกินเบี้ยหงายอาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายกลับไปได้ครับผมถือว่ามีโอกาสชนะเลยนะครับเพราะว่าช่วยเหลือเบี้ยหงายตัวนี้ได้ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบเปิดรุกครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นไปงองูห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปจับกินเบี้ยริมครับ อาจารย์สิงห์ร้ายใช้เรือรุกอาจารย์นกกระจิบปิดรุกครับ อาจารย์สิงห์ร้ายนำเบี้ยหงายขึ้นไปอาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยครับ อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนมาที่คอห้า มาดูการไล่ช่วงปลายกระดานนะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก อาจารย์สิงห์ร้ายขยับขุนไปที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยไปที่งอเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมากอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาคอหนึ่ง อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่ชอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบรุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่ จอจานสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่ชอชิงหก อาจารย์สิงห์ร้ายลอยเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาขวางเบี้ยไว้ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นจอจานสาม อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอชิงหก อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นงองูสี่ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนไปที่จอจานเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนไปที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่คอแปด อาจารย์สิงห์ร้ายดึงเรือมาที่กอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบใช้โคนรุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่งอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่ขอไข่หก อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือมาที่ชอชิงหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางองูเจ็ด อาจารย์สิงห์ร้ายเดินขุน คอสี่ครับ อาจารย์นกกระจิบดึงโคนถอยกลับไป อาจารย์สิงห์ร้ายนำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาแลกครับผม อาจารย์สิงห์ร้ายไม่แลกด้วยครับนำเรือไปที่ยอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เรือมารุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่งอสาม อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอหกขวางเบี้ยไว้ครับเหตุผลที่ยังไม่รีบร้อนกินเบี้ยคว่ำตัวนี้เพราะว่าอาจารย์สิงห์ร้ายอาจจะ ใช้เรือนะครับกินแลกตัวหมากเพื่อนับสิบหกนะครับ พื้นที่ยังกว้างอยู่นะครับผมดังนั้นอาจารย์นกกระจิบจึงรัดกุมไว้นะครับรอบคอบไว้ อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนติดกินเรือครับ อาจารย์นกกระจิบลากเรือลงมาฉอชิงหนึ่ง อาจารย์สิงห์ร้ายรุกครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาปิดรุก อาจารย์สิงห์ร้ายนำขุนขึ้นจอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาคอห้า อาจารย์สิงห์ร้ายเดินเรือชอช้างหก ไม่กลัวว่าจะถูกโคนรุกคาดนะครับเพราะว่าโคนเปิดไม่ได้ครับถูกเรือกดอยู่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก อาจารย์สิงห์ร้ายหลบขุนมาที่ชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนไปที่จอเจ็ดผูกโคนไว้ จังหวะนี้นะครับอาจารย์สิงห์ร้ายได้โอกาสหงายเบี้ยลอยครับผมรุก เพื่อต้องการนับสิบหกนะครับอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายกิน จังหวะนี้ อาจารย์สิงห์ร้ายเสี่ยงเล่นแล้วครับผม ใช้เรือกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ อาจารย์สิงห์ร้ายเริ่มนับสักหมากสิบหกนะครับนับทุกตัวบนกระดานก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปเริ่มห้านะครับผม พี่น้องทุกท่านช่วยกันนับด้วยนะครับ ห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาตานี้ครับสิบสี่ ถูกรุกจนในทีเดินที่สิบสี่นะครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับพลิกเกมกลับมาชนะ อาจารย์สิงห์ร้ายไปได้แบบโกงความตายนะครับผมเพราะว่าอาจารย์สิงห์ร้ายมีห้าทีรุกจนนะครับ